Work hard ถ้าต้องเติม so หรือ such นักเรียนจะเลือกเติมอะไรคะ so ประโยคนี้จะได้เป็น she worked so hard เอา so ไปเติมที่ไหนคะ หน้า adjective หรือ adverb ตัวนั้นใช่ไหมคะ เป็น she worked so hard good job เดี๋ยวไปดูตัวอย่างอยู่ข้างล่างค่ะ เรียนไปดูค่ะ ใช่ไหมที่เรียนตอบกันมา She worked so hard good job เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 2 อีกครั้งหนึ่งค่ะ แอบเห็นเฉลยไปแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าไงคะ It was a beautiful day เติม such กับ so เติมอะไรคะ such such อยู่ตรงไหนคะ หน้าอะไรคะ หน้าเรา <laughs> หน้าอะไรเอ่ย หน้าคำว่าอะไร หน้า beautiful หรือหน้า a หน้า a ค่ะ มันจะต้องเป็น it was such a beautiful day เดี๋ยวไปดูซิใช่หรือไม่ที่เราสันนิษฐานกันไว้ แต้ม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 ถูกอยู่แล้วล่ะค่ะครู เพราะว่าเมื่อกี้ทำไมคะ หนูแอบเห็น It was such a beautiful day เดี๋ยวลองทำข้ออื่นดีไหมคะ เอา so หรือ such ไปใส่ ลองดูเลยค่ะ ข้ออะไรบ้างเอ่ย 3 until 10 ลองดูเลยค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อกี้ใครยังไม่ได้ตอบครูด้านนี้ โอเค ขวัญนภา you number 3 and ลำระดา you number 4 number 5 พนารัตน์ number 6 สิริลิน number 7 ทิพวรรณ number 8 สาวนี number 9 วราพร and number 10 วารี <laughs> Ready ได้ไหมคะนักเรียนชายลองฝึก วันนี้เราน่ารักมากได้ทำทุกคนเลย so and such คราวนี้ครูไม่บอกว่ามันเติมตรงไหนใช่ไหมนักเรียนต้องทำไมเองคะ เติมเอง ลองดูค่ะ Where Can you get the answer? Okay, so let's check the answer together. ไปดูคำตอบค่ะ ข้อแรกนักเรียนเติมอะไรเอ่ย I was number three. I was tired. So your new sentence.
I was so tired.
Good job. I was so tired. นักเรียนเติม so ไประหว่าง คือเอาไว้ที่หน้า tired. Good job. How about number four? Lamada, what's it your answer?
Such we had such a good time on holiday.
Good job. We had such a good time on holiday. How about number five? Panarat?
She speaks English so well.
Good. She speaks English so well. That's you. She speaks English so well. พูดภาษาอังกฤษได้ดีมาก ได้ประโยคนี้ละค่ะหรือเปล่าไม่ใช่นะคะซิลิลิน number six.
I've got such a lot of
Such a lot to do.
to do.
Good. เพราะว่าเราจะใช้คำว่า a lot of บ่อย พอ of หายไปหรือ a lot นี่เราก็เติมให้เขาด้วยนะคะ จริงๆแล้วเป็นอะไรคะอีกครั้งหนึ่ง one more time.
I got such a lot to do.
Good. I've got such a lot to do. โอ้ต้องทำอะไรเยอะแยะเลย พวกเราด้วยใช่ไหมช่วงนี้ I've got such a lot to do. I've got such a lot. Sorry. I've got such a lot to do. How about you, Tipawan? Number 7.
The music was so loud.
Good. The music was so loud. And how about Sawani? Number 8.
I had such a big breakfast.
I had such a big breakfast that why you get big? เนาะเรากินเยอะเราก็ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ Good job. How about number 9?
It was such horrible weather.
Good. It was such horrible weather. And how about number 10? Oh, it's my turn. อ๋อวารีเด็กหญิงวารี <laughs> I was ต้องเป็นอะไรคะ So surprised. Thank you for your help. ขอบใจในความช่วยเหลือของนักเรียนอ่ะนะคะทีนี้ใช้ such กับ so ได้หรือยัง อันนี้แบบง่ายๆ คราวนี้ลองมาเรียบเรียงประโยคเองสิคะ ไปดูประโยคนี้ที่สไลด์พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูจากสไลด์ค่ะ โอเค thank you. His appearance is unusual. It would be easy to recognize him. Unusual แปลว่าอะไร คือแปลกอะไม่เหมือนใครเลย แต่ว่าดีนะ เออไปในทางที่ดี เขาดูแบบแปลกอะเขาแต่งตัวแปลกๆ It would be easy to recognize him ฉะนั้นมันก็ง่ายมากที่จะทำไมเขาจำเขา ถ้าข้อนี้จะใช้ so นักเรียนเอา so ไปไว้ที่ตรงไหน มีได้สองที่จริงๆแล้วครูให้ประโยคแรกค่ะ His appearance is unusual นักเรียนเติม so ได้ที่ไหน หลังเลยคะ หลัง is good job ประโยคจะเป็น His appearance is so unusual it would be easy to recognize him. ทำไมมากเลย มันแปลกกว่าคนอื่นมากเลย ฉะนั้นทำไมคะ ง่ายแก่การจับ แต่ถ้าเป็น such ประโยคจะเป็นอย่างนี้ค่ะ So his appearance is unusual. It would be easy to recognize him. He's got such an unusual appearance. จะยากนิดหนึ่งคือต้องทำไมคะนักเรียน ต้องสลับตำแหน่งใช่ไหมคะ He is รู้เลยเป็นผู้ชายก็กลายเป็น He's got such an unusual appearance เอา appearance ลงมาไว้ข้างล่าง Just you should take note ข้อนี้ยากนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องเปลี่ยนจาก so ไปเป็น such ถ้าใช้ sorry <laughs> ถ้าใช้ such นะคะ ก็จะต้องมีสลับตำแหน่งคือต้อง such มันต้องตามหลังด้วยอะไรคะ adjective แล้วก็ทำไม noun หรือคำนามฉันต้องหามาให้ได้สลับประโยคให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองช่วยกันสลับ จาก his appearance ก็กลายเป็น he's got such an unusual appearance.
ถ้า so จะง่ายนิดหนึ่งใช่ไหมคะนักเรียนแค่ทำไมเอ่ย แค่ใส่ so ลงไปหน้า adjective แล้วเป็น such นักเรียนต้องเรียงรูปประโยคใหม่ใช่ไหมคะ such ต้องตามหลังด้วย adjective แล้วก็คำนาม Finish? Not yet. จาก his appearance กลายเป็น he's got appearance. His ก็คือของเขาไง he's got ก็คือเขามี นั่นเอง ใช้แทนคำว่าอะไรคะ his เห็นไหมคะ his จะกลายเป็น he's got appearance ที่ตามหลัง his เอาไปใส่หลังอะไรคะ such a. How about this one? อ้าว ถ้าเป็น so จะได้ว่าไงคะ His tattoo. Do you understand tattoo? What is tattoo? รอยสักใช่ไหมคะ His tattoo is beautiful. I want one myself. ทำไมคะ รอยสักสวยนะ ฉันอยากมีด้วยใช่ไหม เขาสักมังกรมาเต็มแขนเราสักทำไมคะ จุดเดียวพอ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นนักเรียนไม่ต้องสักก็ได้ค่ะซื้อสติ๊กเกอร์มาแปะเวลาเบื่อแล้วก็เปลี่ยนลายได้ใช่ไหมพวกเราจะออกไอเดียใหม่สักที่หน้าผากเราเลยหรือเปล่า ไม่เอานะ ก็เอาไว้ที่เป็นแฟชั่นถ้าชอบ แต่ว่านักเรียนไม่ควรสักเพราะว่ามันจะลบยากนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่สะอาดมันจะทำไมได้นักเรียนติดเชื้อได้นะคะอ้าวถ้าเป็น so จะได้ว่าไงข้อนี้ช่วยครูหน่อย ใครได้คะได้เหมือนเลยอ้าว one two three. Excellent, good job. So beautiful. Such อ้าวไปใช้ such สิคะ He's got such a beautiful tattoo. Really? แน่ใจประโยคเป็นอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้ว่าไงนะ Oh, you really nice. Good job. เก่งมากนะคะนักเรียนเป็น He's got such a beautiful tattoo. I want one myself. นักเรียนก็ง่ายๆ แต่ถ้าเป็นตรงนี้ไม่ใช่ his ล่ะ เป็นสมมติเป็น her จะได้เป็นอะไร She's got เก่งมาก เก่งมาก How nice you are. You such an excellent student. งง งง ครูชมไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะอะไรไหมคะกำลังแปลอยู่ <laughs> ครูสอนว่า You're such an excellent student. หืม Excellent อ๋อ ดีอ๋อดีนะคะเนี่ยไม่กลับไปคิดได้ที่บ้านอ้าวโอเค How about number three? จริงๆถ้าเป็นฝรั่งเขาจะบอกว่า thank you ไม่เหมือนเวเลยนะเวนี่เร็วมาก You so beautiful. Thank you. Not you, your friend. ไม่ใช่เธอนะจ๊ะ เพื่อนเธอ How about number three? Oh, sorry. เชิญคุณนายค่ะ The rings are nice. I would like to wear them. ถ้าใช้ so ล่ะคะ ประโยคจะเป็น I would like to wear them อ้าวขอเวดีกว่าข้อนี้อาทีละคนรู้แล้วว่าทุกคนตอบได้แต่อยากให้ปลายทางได้ยินเสียงชัดๆด้วย
The rings are so nice. I would like to wear them.
A ring are so nice. Good job. I like to wear them. Such ถ้าเป็น such ราคาใครได้ โอ้โหยกกันใหญ่เลยเก่งจังเลยนักเรียน ตายแล้วครูจะเลือกใครเนี่ยว่าครูยกอยู่คนเดียว อ้าว who want to answer with such ใครได้คะ ต้องขอเวลานิดหนึ่งถ้าเป็น such อ้าว it's got มีคนบอกว่า it's got ว้าวอ้าวใช่หรือไม่ ไม่ใช่ Scott ซุปไก่สกัดนะคะ it's got โอเค it's got อ้าวปรางทิพย์ลองตอบอ่ะเดี๋ยวครูให้ปรางทิพย์ช่วย I would like to wear it's such a nice ring. Okay, it's such a nice ring. Oh, he's got such a nice ring. นักเรียนที่ใช้ he's got เพราะว่าครูเชื่อมโยงไปถึงจำได้ไหมคะ ใครที่ชอบใส่แหวน ใครที่ชอบใส่นี้ James ก็เลยเป็น he's got such nice ring. I would like to wear them นะคะ he's got such nice ring. I would like to wear them. ถ้านักเรียนไม่นี้ก็ใช้เป็น they got such nice ring นะคะ ถ้าไม่ใช้ตัวนี้ เดี๋ยวครูเฉลยข้อนี้ได้อันหนึ่งเป็น they got such nice ring นะคะ I like to wear them. Can I move on? Number 4. His friends are poor. They all wear second-hand clothes. His friends are poor. They all wear second-hand clothes. นักเรียนจะเติม so ได้ยังไงคะ His friends are so poor. Good job. His friend Oh <laughs> His friends are so poor. ถ้าใช้ such เฉลยให้เลยเพราะว่าเวลาจะหมดนะคะ ก็กลายเป็น he got such poor friends เขามีเพื่อนทำไมคะ ค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยมีสตังค์นิดนึงฉะนั้นวันนี้ทบทวนเป็นเรื่องเรียนเรื่องของการใช้อะไรคะ การใช้อะไรคะ so และ such แปลเหมือนกันไหม เหมือนกันนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย มาก ใช่ไหมคะจักริด is so handsome จักริดนี่หล่อมากนะจักริด is such a handsome guy นะคะ จะใช้ such แล้วก็สลับนิดนึง อย่าคิดมากนะคะ อันนี้ล้อเล่นนะคะ <laughs> อย่าเข้าใจอะไรผิด โอเค so is there any question? ไม่มีนะคะ อย่าลืมไปฝึกการใช้ so และ such นะคะ very easy and see you again next week. Goodbye.